ครคูได้ขมูลเพิพ่นบอกว่าแต่นำแต่แต่ตลุมขึ้นมาถึ้นหอดช้น้ำลงมา80เมตรหอดปลายใหม่สุดๆลอยเ้าเมตรเิ่นหลักเด้กพี่น้องเด้อตาดฟานอ่าตตแต่ไปย่ำน่ย่ำม่เป็นย่ำแรงพี่น้อง อาบทักทายพี่น้องปองไฟลังจากที่เราเดินทางมาเนะพี่นอนะ้องเนาะกบนมาสาวคู่กับน้องซาเอากับล้านกับมาหอดตาดฟ้านสบายดีตาดฟ้านตัดฟานที่สอดพี่นอ้องอ้ยสาวคู่กับมาหอดตาดฟ้านนะพี่น้องเนาะไปมาบนฟ้าบรรยากาศคือเพื่อนบอกแล้วว่าทางทางนี้มปนทางเขา แลยเวลาออกมากแม่คนห้ออกไปทางนี้เนาะเคนแนะนำทางออกลเนนอกลย,ย,ย,ดดย,ย,ย,ยเพนนยลยี่น้องเคนกัลลองที่ไม่ไหมมันมาดิเนเนเนพี่น้องอันเพื่อนเพื่อนมุฮานจาส่วนไลน์หนังทองเกลียวกับซีมาเลยพี่น้องไต่ฟ้านู่ใต้นี่เป็นแรงทองเทลียวเท่แบบเนี่ยฮะควรมีนมสมศรัทจากทางฝักไต่ของของเราอ้าเย็นเย็นผักกายผักใจเนาะ ผักกายผักใจมาต์บอลลินปลินบุกอยากปันไดเระบบันที่เนาะเพินกับเพินกับบอกพื้ต่างๆบรรยากาศแบบวราคากร้บันที่เนะ มึงฟาบ้านากการนะมงมาข้าพี่น้องข้าพีนาพ่น้องไปดีสอดทามึงแล้วที่พักน้องพีนงพ่น้อง,นองคนบอกว่าขึ้นเก้าร้อยบาทรวมมันกาแฟากับอาหารเสาขอบ งานอาหารสาคู icana, ่ไดขโขมเลิ่นบอกว่าแต่นักแต่แต่ลุมขึ้นมากถึงหอดช้น้นาลงมา80เมตรหอดปลายใหม่สุดๆลอยเสาเมตรคนละเด้อพี่น้องเด้อตาดฟ้านตาต แต่บายาำนีมยีำมัน,มนเป็นย่ำแรงพี่นนอะนำกระซิบุตูนแห้งไปไดนี่ทางลงมันกระไปทางลงมเลยบัานี่มีบอนใต้หูพี่นนองพี่นนองแต่ ตาดนี่ฮะเป็นคือปวดสางแต่ว่าเ้าบัสามาลุกไปหัวลุมนะพี่น้องเนาะห้าจิีแม่ยืนเบิ้งนี่นี่แหละก็มีนักองเกีียวเยนะขอบเขตบริเวณค่ะเป็นฟลาด้วยพี่น้องสองแมลูกกะไปถ่ายหูพี่น้อง พี่น้องสุดท้ายสาคุกัลงมาหอดเขาแนะนำเสนอได้พี่น้องเดี๋แหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของของเล่าเนาะพี่น้องเล่าไต่ห้องเวรมาเล่าไต่ฮะเนี่ยอันนี้กัแมนเป็นบนท้ายหูบเชียวเลยนี่ขาลงนีบ้างบุญคิดเลยบ้าลองลองบังบ่ น้องซางดีปะใช่มาฟิฟลินมามาขากองมามาบาจียวมามาไหนนี่ เอาออกวะไปยืนมานังน้ำกันสะน้ำกัดนี่เนบกระองบมดเนี่ยเนี่ยแบบสบายเอายืนดีๆยืนดีๆมีมวนเบ่ดีใจเบโอ้ยงามแห้งเนาะงามตีเบื้อ,องฝาบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อน sure> ้ำตุกเป็นสองสายไล่คูกันไปมวนเบ่ ก็คอยเด้อขอคอยอุ้ยยานได้ยังไยว่ามันมันลงไปได้เนาะพี่น้องป่ะสาวคู่รือบอกให้ฟังว่าคาเขาคาเขาคนละคนละสิบพันกีบคนละหนึ่งหมื่นกีบฮะไปพี่น้อง ข้างก็หอบสร้างค้านขึ้นสร้างลูกกับบรุรีเล่งเมื่อพี่น้องนเนาะข้างกับเป็นโลมึงปที่มองทีเป็นเฟินค้ายกาแฟกับนางนางชิ้นชิ้วแน่นบึงภาพบรรยากาศแน่นบึงน้ำตกเมื่พี่น้องอะนางบะนางตานฟานรีสอร์ บากสองพื้นแผ่นดินคำ่ำทินกรมามดำอาจานลือซ่ากาเฟ่หอมดีทีนหลาดปีคีดีวงกดฎอากาศเยนเรศร็นสซ่สืนป่าอุดมสมบูรณ์ไปี่น้องไปต่อพันกา กวบจริงนี่นี่ฮะประจิ้นมีจุดขีสลิงอยู่นะนี่เปิดกระมีเก็ียบหดเป็นเนื่องจากว่าเขาเป็นก้นขี่ยานเนาะเขาเป็นก้นขี่ยานเปิดกระมีหมองขีสลิงเลยเป็เนื่องแกว่าเขาเป็นก้นขี่ยานเขากัสิบบดได้สิบบดได้ขีนี่ขีสล <cellular. S 1> ิง นี่จุดขีซิิงพี่น้งองโอ้จากทีพูนไปหอดป่ากลาม้าเป็นคนขี่ยานเท่ากับบดี้คีนะพี่น้องเนะาะซาคูกับสิพาลเลาะสิสิน่ะเป็นาาฟ้ายกาแฟเฮ้ากับสิออกมาเบิ่งแบบนี้เป็นนี่เป็นเล็กเป็น ตนางว้าวว้าว,ว,าวสามโอเมลูกมาเบ่งอีกมุมไปเนาะจ่ว่าย่างฝุ่นน่ะ้งามเลยยางฝุ่นสามเพียงคนไทยกีบกับว่าโคนะอ,อาไพีิซาคูยาน ว้าวว้าวว้าวกำมีน่าเชี่พี่น้องส่วนร้ายเป็นชาวต่างชาติแหละเกิดแล้วนีอยก่ีา ไม่ไม่สังกํมร้านเช้าหอยฟ้าต์ถึงรางวันที่หนึงจัดหายรวดนี่ฮะอาฟลินเนี่ยมาพีไปน้าขูเบิงเนาะพี่น้องโอ้ลืมไทยพี่น้องเบิงลืมไทยพี่น้องเบิรง แว่เพื่อนบูฮานแว่เพื่อนชุดเผาตะกี้พี่น้องมาว้าวยังบ่เลยพี่น้องพาพี่น้องป่องไฟส้มบรรยากาศพี่น้องเอ้ยกาแฟอุ้ยชิลเลเพียงเวลาเอ้ยอย่างนี่แค่นี้เหรอใบอึดอืมก็เพิ่นมาปลูกกระไดได้พี่น้องเพราะว่ามัน มันกแก่ลี่ยมันอากาศเรียบเหรอโอ้โหขาดกันนี้เพื่อนใหม่สินาะนั่งเป็นหอมผู้ลงตื่นกาแฟ ันนี้ห่อเอินอ่นมาอยนงนั้นก็ฮุมสตีฮุมสตีตื่นขึ้นมากเลยคะ่ะทาเข้ามานอนนี่ก็เป็นห่ออังนี้อะทาเข้ามานอนลุกขึ้นมาก,ก็ต่เห็นฝาบรนยากาศเลยตื่นกระฟอกกระซิไปทางแต่เห็นมองขึ้ว่าเป็นน้ำตุก ดึงเห็นไหมจิ๊บจิ๊บกาแฟว้าวว้าววว้าวสองชั้นก็มีสองชั้นก็มีนี่อ่าตัวฟิล เอาย่างกําลังเคยมาเนาะมาแวเป็นเื่อนนนเบัทหนได้นีเบิ้งห้องอชมวิวนะจุชมวิวว้าวว้าวตามสาวกูมาเด้อพี่น้องเด้อ แจ้งเกียรติเบิ้งพี่น้องฮอจุดชมวิวตอนลงโมปันไดลงไปยูรุมเป็นห้องน้ำเวลาสุดยอดเลยเนาะช่อเลยางอาเชื่ออาเธอ,อพี่น้องมุมนี่ออถอดสอบเพิ่งความวาแข็งแร้งนะพี่น้องเนาะ มากวยทีเนี้ยต้งไปเห็นมากวยปลาได้คือหนองนั้สาวคูมาเวน้นคนขี่สลิงแหมพหี่น้องเอ้ยพี่น้องนี่เง้นื้อโบเสียงหนำไรขึ้นมาทางข้างนี่อ่าเป็นเป็นคล้ายๆกมันเป็นเป็นเองหนำลงมาแต่ว่าอีกซ้ายหนึ่งผัดโบเฮีนเห็นพี่น้องเอ้ย ว้าวอยากมาอยู่พี่น้องเลยแต่เนื่องจากว่ามันมันเป็นตะยาแห้งเนี่ยเลยหรอว้าวตะยานแห้งตาตะพี่น้องทำกลางบรรยากาศมากนะฮู้บันฝักบัวซิวซิวฮู้ฮู้ซิวแห้งเลย สิวฮงฝากคอนชิวฝากคอนชิวโดยภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ยสิวฮง ซื้อหนอยเลยพี่น้องปเนากับร้านเข้ห้องกันด่อดอยู่รั่กเตอนนี้อยู่ปักชองอยู่ปักชองตัวนี้แหละตัวดูว้าลุงแหล่แล้วอยู่หนตอนกลางคืนพี่น้ะงไปทีมาพาิกนิกอยู่นี่ก็ได้ าของบนามพีของฝาพี่น้องของฝากสกเ um ้า,า <findet> สครับกครับพี่สเส้นหนึ่งโอ้ของฝากของตอนพี่น้องยายพี่น้องสิน สิ้นสิ้นสิ้นลาวสิ้นลาวไล่ไล่เนี่ยซิบุเสียดินไปเพื่อไม่ค้าง่ายมากพี่น้องฝากอุ่นนุ่นเลยพี่น้องเด้อกระเป๋ากับพี่ตาแพร่ของฝากของต่อน้องอมฟพ้งหิ่สาไม่ต่านหลังแล้วหมดครบแล้ว หองฝากห้องโตว้าวมันแต่ชุดเป็นตะแพงนแพ่าี่เลาากันตัดเป็นแทงกระเด็ต<น>ัดพี่น้องอันนึ่งพตือผาซอหา่หอันนึงซิบหานกินหนึ่งเหมือนหานกนอีอากาศหอออ่อนพี่น้องสิบจบเบออือ มากสะละเปาเกลวยปีมันกีสผ่นนนานสิกว้างเออสิผ่านกว้างเป็นสมของฝาของต่อนพี่น้องส่วนเนี่ยสนตางเข้าไปนำป่ง มาสิมาสิลองยู่อย่เออยูได้อยู่เหนะเน่แะาเกินตาพี่น้อง